ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต Milo Active Go three in one
กลับสู่เบรกที่สามค่ะ Here we are
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่อภิมหาอมตะความฮา
โอ้โห ต้องคนนี้เลยโจโจ้
ตลก world class นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนี่
อุ้ยกาปู
เมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยนะฮะไปเจอพ่อวัยจริงเหวอจริงนะฮะ
อ๋อ
นักฟุตบอลที่แบบว่าพลาดพลาดนะใช่ไหม
ถูกต้องผู้รักษาประตู
ผมก็เลยเนี่ยไปไลน์คุยอากง
ลายอากงมีลายด้วย
ใช่ซึ่งตอนนี้อากงผมอยู่บนสวรรค์แล้ว
เราลายกันยังไงคะ
ไลน์มาเพราะว่าแกไปเจอสตีฟจ็อบสตีฟจ็อบให้ Apple เครื่องหนึ่ง
อ๋อบนสวรรค์
ครับผม
โอ้คิดได้
อากงก็เลยบอกว่าอาอาโจนะวันนี้เนี่ยหรือต้องเอาคังถังนะมาถังอาวิลแล้วก็ถังคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ อ๋อโอเควันนี้จะถามอะไรพี่โจ
วันนี้เนี่ยก็อยากถังวิวแล้วก็ถังคุณผู้ชมด้วยว่า
ค่ะ
คนจีนครับผมทำไมห้องถึงรก
เพราะว่าไม่ชอบทำความสะอาดปะ
อืมบ้านะคนจีนเขาสะอาดจะตาย
เหรอ
บ้าจริงๆให้โอกาสตอบอีกครั้งหนึ่งทำไมคนจีนห้องถึงรก
อะไรอ่ะ ชอบเก็บของชอบสะสม
เออคือแบบว่าเอาของเข้าไปในห้องเยอะๆแล้วไม่มีที่วางอะไรอย่างนี้วางส่เปซสปะห้องรก
อ๋ อ ใช ไม่นะพี่ว่าคนไทยก็เป็นนะนะ
ครับผมผิดครับผมวันนี้ครับคำตอบที่ถูกต้องคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังนะครับว่าจะบอกลือให้นะว่าคำตอบที่ถูกต้องนะนั่นก็คือว่า
อะไรอ่ะ
อัว ชอบลือ
ฮะ
พาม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 
ตลกว่ะพี่โจมคนละลือ
เอาเอาฮาไว้ก่อน
อันนั้นรื้อของรอเรือ
เอาฮาไว้เอาฮาไว้
อ๋อโอเคมีอะไรอีก
ถั่วต้องพี่แถมให้สักหนึ่งคอมโบแล้วกัน
combo ด้วย combo set
ใช่วันนี้นอนอิ่ม
อ่า
แถมให้อีกหนึ่งคอมโบ
ค่ะ
กีฬาประเภทไหนที่คนเล่นแล้วเนี่ยต้องแบบคลั่งไคล้แบบต้องชอบศิลปินมากๆอ่ะ
ต้องชอบศิลปินด้วยเหรอกีฬาอะไรเหรอ
นึกนึก
ฟุตบอลป่ะเพราะว่าแข่งเสร็จก็มีคอนเสิร์ต
อ่ะผิด
กีฬา
ผิดอีกทีถอนขนตาทิ้งเลยนะ
เก้า
<laughs> เอาเร็วๆตอบเร็วๆ
กีฬาประเภทหนึ่งก็คือ แฮนด์บอล
ผิดครับผมกีฬาที่คนเล่นแล้วต้อง
บาสเกตบอล
ตั้งใจฟังให้ดีน้องวิวน้องสุดที่รักของพี่
ค่ะ คุณผู้ชมด้วย
กีฬาที่เล่นแล้วต้องชอบศิลปินมากๆนั่นก็คือ รักบี้
ฮะ
ทางนี้
ฮะ
จะไปหาอะไรคุณผู้ชมเขาเป็นคนเฉลย
อ๋อก็ก็เผื่อคุณผู้ชมตกใจ
เข้าใจยัง รักบี้
อ๋อรักบี้
จะรักก๊อปไหมไม่ได้ต้องรัก
บี้เดอะสตาร์
เก่งมาก
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวกันด้วย
เข้าเรื่องคลิปกันเลยดีกว่าครับวันนี้ใครจะนำเสนอก่อน
อ่ะ วิวแล้วกันค่ะวิวทุกสัปดาห์
จริงๆผมก็ไม่น่าถามมันเนาะ
อ๋อถ้าเกิดพี่ถามวิวก็วิวก่อนไง
จ้ะวันนี้มีเรื่องอะไรฮาๆมาฝากคุณผู้ชมกัน
เรามีเรื่องเกี่ยวกับคลิปวิดีโอพี่โจ
อือฮึ
จะบอกว่าเด็กคนนี้ยิ่งกว่าปลาไหล
เฮ้ยตัวยาวดิ
ตัวยาวแล้วกระดึกกระดึกไม่ใช่เด็กคนนี้มีความสามารถเก่งมากเขาจะเก่งไรและจะปลาไหลยังไงไปชมกันค่ะ
อ่ะ
นี่เป็นไงพี่โจ
ตัวเขาก็สั้นๆไม่เห็นเหมือนปลาไหลตรงไหนเลย
ไม่ใช่ดูไปเรื่อยๆเป็นเด็กผู้หญิง
ครับผม
เขาจะมาโชว์สเต็ป การเล่นสเก็ต
อ๋อนี่คือเขาใส่รองเท้าเขาเรียกว่า inline skate อุ้ย
เออเป็นไง ปลาไหลไหมคะคือคนธรรมดาเล่นแค่แบบเดินให้มันตรงก็ยากแล้วแต่เด็กคนนี้มีกรวยเล็กๆตั้งแล้วก็เล่นซิกแซกซิกแซก
ครับผม เอ้ยแล้วเขาตั้งแบบถี่มากนะฮะ
ใช่แล้วเขาไม่ได้เล่นแบบลื่นธรรมดานะ
นี่
มีการแหงนเท้าอย่างนี้
มีท่าด้วยคืออารมณ์เหมือนกับเป็นการเต้นบัลเล่
ใช
ไก่ลๆอย่างนั้น
เป็นเด็กผู้หญิงคนไทยด้วย
เจ๋งมาก
อ๋อ
นะฮะ
เก่งไหมขาเดียวก็เล่นได้
สุดยอด
เต้นไปด้วย
เหมือนสมัยตอนม ห้า เนี่ยเพื่อนๆพี่ก็เล่นกัน
เล่นอะไรคะ
เอากลวยมาตั้งเล่นๆไม่มีรองเท้า
เพื่อ เนี่ยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาคือสามารถหมุนตัวรอบรอบกรวยได้ด้วย
โอ้อันนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าน้องเขาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยน่าจะใช้การฝึกฝนมาหลายต่อหลายปีใช่ไหม
ทำไมคะ ใช่น่าจะฝึกมานานมากแล้วมีกระโดดมีหมุนตัว เนี่ยยิ่งกว่าปลาไหลไหมพี่เป็นไงเก่งไหมคะเด็กไทยของเรายิ่งกว่าปลาไหลอีก
บอกแล้วครับว่าเด็กไทยของเราเนี่ยนะฮะเก่งไม่แพ้เด็กชาติอื่นๆบนโลกใบนี้
ใช่แล
นะครับน้องๆที่อยากเล่นแบบนี้ได้ทำไงฮะ
้ว ฝึกค่ะ
ต้องฝึกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับจะไปซื้อตามตลาดแล้วบอกว่าแม่แม่หนูอยากได้ความเก่งสักสองร้อยไม่มีขายนะครับต้องฝึกฝนเอาเอง
อ่าใช่
เอาจริงๆนะฮะ
เอาจริงจริงจริงซื้อไม่ได้ต้องฝึกด้วยตัวเอง
ทีนี้ถึงตาพี่ยัง
ถึงแล้วถึงแล้วมีเรื่องอะไรคะพี่โจ
วันนี้ครับผมจะทำให้คุณผู้ชมทั้งประเทศเนี่ยนะครับจะต้องอึ้งไปกับคลิปคลิปนี้
ทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมต้องร้องพาม
พามพามพาม
พามพามอย่างนี้เลยทีเดียวเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะฮะเป็นคลิปสุดยอดการทอดขนม
ทอดขนม
ปกติเนี่ยวิวเคยเห็นคนทอดปลาท่องโกไหม
เคย
อันนี้เนี่ยนะฮะเป็นการทอดขนมแบบที่ไม่ต้องใช้ มือหย่อนอย่างนี้เลย
โอ้เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นปะ
ไปชมครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับไม่ต้องกลัวครับ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เรื่องน้ำมันกระเด็นเนี่ยสาวๆเนี่ยเอาไปฝึกทำที่บ้านได้
ไม่เชื่อได้ว่าคนขายไม่กระเด็นใส่คนขายแต่ว่าจะกระเด็นใส่คนที่เดินหรือเปล่า
แล้วดูจากสายตาแล้วเนี่ยคือลักษณะการทอดเนี่ยขนมที่ทอดเนี่ยน่าจะเป็นแบบพวกไข่นกกระทาหรือแบบไข่หงส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไข่นกกระทาคือแบบไข่เล็ก
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนปกติบ้านเราเนี่ยก็ต้องเอามือปั้น
ๆปั้นแล้วค่อย
ค่อยๆหยอดไปทีละลูกทีละลูก
หยอด เพราะมันจะกระเด็น
แต่นี่ฮะดูเชฟของเราครับผมด้วยความชำนาญแล้วก็ความคล่องแคล่วเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้มือปั้นครับ
ไม่ใช่ช้อนเหรอ
แค่ใช้ปลายช้อนครับตวัดฟิวฟิวฟิว
โอ้เก่งอ่ะพี่โจ
ก่อนที่เขาจะทำแบบนี้ได้เนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยนะฮะ เปื้อนขนมเต็มเลยเขาต้อง
นั่นเราสิเพราะจอดเดือ
เอาให้ระวังเพราะตอนซ้อมใหม่ๆเนี่ยลงข้างฟุตบาทเต็มไปหมดเลย
เออนี่แต่นี้เขาชำนาญมาก
เห็นไหมฮะ
ลงทุกลูก
ถูกต้อง
พูดได้เลย
แล้วดูครับไซส์ลูกเนี่ยนะฮะเท่ากันหมด
เท่ากันหมดรู้ได้รู้ได้ไง
เจ๋งมาก สุดยอด เออรู้ได้ไงวะ เออพี่รู้ได้ไงอะวิว
ไม่หรอกเออมีความสามารถเก่งมาก
เออ ไอตรงนั้นไม่ค่อยสงสัย
เออ
สงสัยตรงที่พี่รู้ได้ไงวะ ลูกมันเท่ากัน
โอ้ รู้ได้ไงอ่ะมามามาจบแล้วเรื่องของพี่โจมาเรื่องของวิวดีกว่า
เออ
เอออะไรคะพี่
พี่วัดอยู่ <laughs> ลูกเราอ้าวเรื่องของวิวว่าไงครับ
เรื่องของวิวนะคะก็เกี่ยวกับที่แบบว่า คนเก่งเนี่ยก็อยากจะโชว์ใช่ไหมแต่นี่เหมือนว่าโชว์ผิดที่ไปหน่อย
ถูก อืม
กะจะโชว์ซะหน่อย
อืม
จบกันเลย
บาย
ไปชมกันไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮึ
จัดไป ชมสิ
อืม
นี่มาดูเลยพี่โจ
วิ่งปั๊บ
กะจะโชว์เพื่อนซะหน่อย
โอ้โห
คือกระโดดข้ามรถกอล์ฟอ่ะ
เฮ้ยคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเขาเนี่ยนะฮะใส่กางเกงสั้นกว่านี้เนี่ย
เออ
แล้วลงไปแล้วยืนได้เนี่ยเขาจะเท่มาก
หนูชอบเขานะขาขาวมาก
<laughs> ใช่แต่ถือว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ใช่ก็คือว่าทำอะไรต้องระมัดระวังนิดนึง
นี่เนี่ยมาดูมุมนี้โอ้โห
บางทีอาจจะโชว์ผิดที่ผิดทางนิดนึงต้องระวังถ้ากางเกงขาดหัวฟาดพื้นได้เลยนะพี่โจ
ใช่ อันนี้เนี่ยถือว่าเคราะห์ดี
ใช
นะครับเพราะถ้าเกิดกางเกงเขาขาดเนี่ยนะฮะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
่กางเกงเหนียว โดน
หน้าเขาจะไถไปแล้วโพรงจมูกเนี่ยดินอาจจะเข้าไปอุดในจมูก และทำให้เป็นมะเร็งโพรงจมูกได้
โอ้คิดได้
ใช่ครับ
เกี่ยว มันเกี่ยวแรงมากต้องระวังเวลาเล่นอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวผมจะไป
อย่าโชว์ผิดที่ผิดเวลา
ไปหาข้อมูลสักหน่อยดีกว่า
ทำไมพี่
เขาใช้กางเกงยี่ห้ออะไร
กางเกง โอ้
มันเหนียวมาก
ใช่
จริงๆ
พี่กะจะไปกระโดด
ถ้าแบบเนี่ยเป็นกางเกงตามตลาดนัดเหมือนที่ผมใส่เนี่ยไปแล้ว
โอ้นี่พี่ซื้อตลาดนัดเหรอเนี่ย
ครับผมไปที่คลิปต่อไปครับอย่าให้น้องผมพูดอะไรมากไปกว่านี้ครับอีกหนึ่งเรื่องครับ
เออมีของดีด้วย เรื่องอะไร
ปกติเนี่ยเวลาผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆจะเรียกเล็กเลยซะทีเดียวก็ไม่ดีเรียกเตี้ยดีกว่า
ทำไม ค่ะ ทำไมพี่โจ
เวลาไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยตามห้างเนี่ยนะครับซูเปอร์สโตร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบชั้นต่างๆใช่ไหม
มันสูง
เออบางทีเนี่ยของที่แบบเป็นโปรโมชั่นก็อยู่ข้างบนสูง
แต่วิวคิดว่านะบางห้างนะเขาก็ตั้งบันไดไว้เลยเนาะ
เป็นบันไดปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะแต่คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่
ปีนขึ้นไป เอง
ดูแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะสะเทือนใจ
โอ้
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้สังคมเกิดอะไรขึ้นมันเป็นทำไมอะไรยังไง
เออไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เครียด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งดูผู้หญิงคนนี้นะครับรูปร่างสันทัดครับไม่สูงมากแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปกระโดดแมวแมว
อ๋อ ตัวเล็ก ตัวเล็กมีพุงนิด
แมว ดูครับผู้ชายคนนี้หยุดภาพไว้ก่อนผู้ชายคนนี้เนี่ยดูจากลักษณะแล้วสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ๆสูงมาก
ลักษณะแบบนี้เนี่ยวิวคิดว่าเขาหยิบของชั้นบนได้ไหม
ได้ดิสบายเลยเพราะว่ามือยาว
สบายอยู่แล้ว แล้วไปดูเหตุการณ์ต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะจอร์จ ได้เดี๋ยวผมจะหยิบให้เอง
เอออุ้ยน่ารักอ่ะ
แมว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 
อ้าว พี่โจทำไมเขาหยิบใส่รถเขาอ่ะ ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
พี่ถึงบอกวิวแล้วไง
ทำไมพี่
ว่าคลิปนี้เนี่ยนะฮะดูแล้วทำไมอ่ะไม่แมนเลยพ่อ
อ๋ อ ถ้างั้นถ้าเรารู้อย่างนี้เราต้องดื่มนมเยอะแล้วก็ตัวสูงๆจะได้ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเขา
ใช่ แม้แต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยเขาแบบคงถ่ายแบบขำๆฮาๆแกล้งๆกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืมค่ะ
นะฮะผู้ชายครับผมเวลาที่ไป ช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเห็นผู้หญิงเนี่ยต้องการความช่วยเหลือยืนแบบว่าโยโยโยงโยงอยู่แบบนี้
อ่าหรือว่าตามรถเมล์เนาะที่แบบไม่มีที่นั่ง
ครับผม ก็ทำเหมือนผู้ชายคนนี้แหละครับเราจะได้มีคลิปฮาๆมาออกเรื่อย
บ้า พี่โจเป็นคนอย่างนี้ล่ะ เราต้องให้
ๆล้อเล่น
เสียสละผู้หญิงก่อน
ต้องมีน้ำใจนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของเฮียวีฮาครับรวบรวมความฮาทั่วโลกมาอัดแน่นในรายการของเราเหมือนกันครับส่วนช่วงหน้า
อ่า ค่ะ ค่ะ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  ค่ะ บันเทิงบันเทิงกับพี่นุ่นนัชนันจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันติดตามชมค่ะ
โอ้โห